เลื่อนโซเชียลไปไม่จบไม่สิ้นเรื่องพระเครื่องนี่เนาะ อ๋อวันนี้เลื่อนไปเจออีกหนึ่งปิ่นการออกมาท้าบอยว่าเหรียญทองคำเลื่อนสมณศักดิ์นั้นเป็นเหรียญหล่อไม่ใช่เหรียญปั๊มท้าพิสูจน์กันได้ด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ โอ้ผมนี่ก็ เห็นแล้วมันพิสูจน์ได้ก็พิสูจน์เพราะว่าสิ่งลี้ลับมวลสารอะไรที่เราสัมผัสไม่ได้ก็เป็นการคาดเดาคาดคิดว่ามันน่าจะเป็นเนาะ ส่วนอาจารย์โอ๊ตบางแพโอ้อันนั้นก็โดนแขวนละลูกศิษย์วัดกาหลงหลวงพ่อสุดนะว่าเป็นเหรียญเก๊ และเขาก็ออกมาบอกว่ามันจะเก๊ได้ไงเอามาจากย่าม ที่สุดแล้วมันคืออะไรใครเก๊เอามาจากย่ามเก๊เหรอหรือ มันพิสูจน์ได้ไหมผมว่ามันสร้างขึ้นมาเองคิดกันขึ้นมาเองด้วยคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะถ้าพิสูจน์ได้ก็พิสูจน์ไปถ้ามันแท้ก็แท้หาสิ่งพิสูจน์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ออกมาพิสูจน์กันครับ เพราะว่าอย่างนั้นมันไม่จบไม่สิ้นมันก็ฝั่งใครฝั่งมันอยู่นั่นแหละอ่ะไปคิดดูเนาะทุกคนเนาะพิสูจน์ได้พิสูจน์ครับ